โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะพวกผมโรบัช Channel นะผมจะมาสอนวิธีการโหลด Resource Pack 3D นะครับเนื่องจากว่า มีคน request มาเยอะมากว่าโหลดไม่ได้ลิงก์เสียอะไรมั่งแต่ที่จริงลิงก์มันไม่ได้เสียนะผมย้ำว่าโหลดได้นะครับนะ โอเคมาสอนโหลดแล้วกันว่ามีคน <laughs> บอกว่าโหลดไม่ได้มั่งอะเยอะมาเยอะมาก ไหนๆก็ไหนแล้วผมขอทำคลิปสอนโหลดเลยแล้วกันนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับมาที่นี้แสดงมาที่กดเพิ่มเติมตรงนี้กดปุ๊บ กดลิงก์ตอนนี้คำว่าโหลด 3D Pack นะครับกดมามันจะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมครับก็กด คำว่าดาวน์โหลด default 3D กดชึกเข้าไปมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ ไม่ต้องตกใจอะไรนะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นกด ดาวน์โหลดนะครับ นี่ดาวน์โหลดด้านล่างตัวนี้ไม่ต้องไปกดนะอันนี้เป็นโฆษณานะครับ กดปุ๊บเข้าไป จากนั้นนะคนตกใจผมว่านะหลายคนตกใจว่าทำไมมันขึ้นหน้าการ์ตูนนี้ขึ้นมานะ มันไม่ใช่นะครับ มันคือหน้าดาวน์โหลดถูกต้องแล้วนะครับนะขออภัยสำหรับลิ้นพันนะครับ ก็คือให้เลือกว่าคุณจะโหลดเวอร์ชันไหนนะครับ มีตั้งแต่ 1.10 นะครับ นี่เป็นเวอร์ชันมาตรฐานอะไรก็ว่าไปนะ แต่ผมเล่น 1.10 นะ ผมก็จะโหลดเป็นนี้นะ เป็น 1.10 3D นะครับ ก็ ถ้าจะโหลดก็คือกดคลิกเข้าไปที่รูปตัวการ์ตูนนะ ผมจะโหลดเวอร์ชันนี้ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอเลย นะครับ รอไปนะครับ จากนั้นพอมันขึ้นอย่างนี้มา อย่าเพิ่งกดอะไรก่อนนะ ตรงนี้ไม่ใช่ดาวน์โหลดนะ ให้คุณรอนี่ 9 วินะ ปกติมันจะขึ้นไว้รอ 10 วิ มันจะขึ้นตัวดาวน์โหลดมานะครับ ก็รอนะ อย่าไปกดตรงนี้นะ มันไม่ใช่นะครับ รอไปเลย โอเค ขึ้นมาก็กดดาวน์โหลด now นะครับ ก็รอนะครับ ปิดโฆษณาก่อนนะ ไม่ติดก็กดอีกรอบหนึ่งนะ จากนั้นมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะ ผมบอกแล้วมันดาวน์โหลดได้ 100% นะครับ เนี่ย รอไปนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีลงได้เลยนะครับ ก็รอไปนะ ระหว่างนี้ก็ทำอะไรก็ได้นะ โอ้ย ตึงตึงตึง โอเค พอเสร็จแล้วก็ให้คุณไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็นี่คือไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมานะครับนี่ครับ ก็ลากมันออกมานะครับ จากนั้นก็ให้คุณไปที่ไฟล์เซฟตัวเกม Minecraft เนี่ย มันจะเข้าได้2วิธีนะ วิธีแรกที่ผมแนะนำนะ เปิดตัวเกม Minecraft ขึ้นมา อย่างนั้นก็ไปที่ Option Resource Pack แล้วก็ Open Resource Pack จากนั้นก็ลากเข้าไปเลยนะครับ นี่ลากไปได้เลยนะครับ จากวิธีที่2คือ เข้ามาในตัวเกม Minecraft นะครับ นี่ Minecraft ตรงนี้ จากนั้นเข้าไปที่ Resource Pack นะครับ ก็ลากไปได้เหมือนกันนะครับ ทำได้2วิธีนะ กดออกนะครับ จากนั้นก็กดกลับไปทีนึง เมื่อกี้มันจะไม่เห็นนะครับ กดมาก่อน จากนั้นคุณก็เลื่อนหานะครับ ที่คุณลงไปนะ อันนี้คือผมลงมาแล้วไง อันนี้คือเวอร์ชันใหม่ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นะ ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็กดเจ็ดไปนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นะครับก็ ผมจะเข้าไปดูในตัวเกมดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปนะครับ อ้าว <laughs> เป็นไรวะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย งง โอเคนะครับก็ อย่างที่ใส่ไปแล้วใช่ไหม Resource Pack 3D นะครับ ก็ให้ดูนะความแตกต่างนะครับ มีอะไรแตกต่างมากนะครับ นี่ครับก็พวกบล็อกมันจะแตกต่างนะครับ นี่ 3D เลยนะครับ ที่ผมบอกไปที่ผมบอกไปนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับไอเทมบล็อกที่มันจะเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะสำหรับ แพ็กตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายไปละวู้